สวัสดีครับพบกันอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของวิธีการดูแลปลูกเลี้ยงนะครับ Ice and Fire นะครับ Ice and Fire เนี่ยชุดนี้มันเป็นจะเป็นไม้นำเข้ามานะครับก็ ผมเอามาเร่งรากแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไงรากรากน่าจะยึดหมดแล้วแหละครับเพราะว่าใบเริ่มแข็งแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเอาดูมาสักต้นหนึ่ง เดี๋ยวนะแน่น สักครู่ครับ รู้สึกว่ารากมันจะแน่นแล้วนะครับไม่ต้องงัดขึ้นมา โอโอเครากสวยครับ อ่าเห็นไหมเอ่ย โอเครากจับหินภูเขาไฟค่อนข้างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมรื้อชุดนี้มาปลูก ให้ชมกันนะครับเอาละ โอเค Ice and Fire ผมวิธีดูแลค่อนข้างจะเหมือนกับ เหมือนกับไม้ทั่วๆไปแหละครับที่เราเลี้ยง อาจจะต่างกันตรงนี้ตรงที่ว่าคือ Ice and Fire เนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่มีนวลเหมือนกับ เหมือนกับลาวอ้ายนะครับ โอเคแต่ตัว ตัวการดูแลเนี่ยคือเขาทนร้อนกว่ากว่าลาวอ้ายนะครับเท่าที่ผมดูคือมาวางจุดที่อุณหภูมิสูงๆหน่อยเนี่ยไม่ค่อยเป็นไรนะครับถ้าลาวอ้ายนี่ใบจะจะทิ้ง นะครับโอเคเริ่มต้นด้วยตัวนี้นะครับกระถางเนี่ยผมเป็นกระถาง กระถางสามนิ้วครึ่งนะครับเลี้ยงคือแสงเยอะหน่อยจะดีนะครับคือนวลจะขึ้นชัดหน่อยนะครับนี่ใบใหม่นวลขึ้นมาสีมาแล้วนะครับ โอเค ต้นเก่า อือฮะ โอเค ร้อย ต่อไป วันนี้ผมมีน่าจะมีตัวอย่างสักยี่สิบ ยี่สิบกระถางนะครับไล่ไปเรื่อยๆ ต้นนี้โอเค โอเครากสวยนะครับ รากมาเร็วค่อนข้างมาเร็วพอสมควรนะครับ กระถางสามนิ้วก็เกือบจะเต็มแล้วครับน่าจะ อีกสักสองสามเดือนน่าจะต้องอัพไซส์เป็น หกนิ้ว โอเค โอเคต่อไปเป็นต้นนี้นะครับ ตอนเร่งรากก็ใช้ บี หนึ่ง บวกน้ำส้มควันไม้นะครับ ถ้าอย่างบางพื้นที่ถ้าอย่างบางท่านเจอปัญหาเชื้อราบ่อยๆก็ใช้ยาฆ่าเชื้อราร่วมด้วยนะครับ ผมช่วงแรกๆผมก็ใช้ ใช้ บี หนึ่ง น้ำที่ผสม บี หนึ่ง นะครับ รดแทนน้ำเปล่าเลยนะครับ พอรากมาแล้วเราถึงจะงด บี หนึ่ง นะครับ คือรากยิ่งมาเร็วใบล่างยิ่งทิ้งน้อยลงนะครับ น่าจะเป็นไม้ที่คือผมยังไม่เคยเลี้ยง Ice and Fire มาก่อนนะครับอันนี้ครั้งแรก คือถ้าดูจากจากการเดินของรากจากจากการฟื้นตัวผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นไม้ที่ ที่ดูแล ไม่ยากนะครับ คือถ้าถ้ารากมาในระยะเวลาสั้นๆแบบนี้แล้วค่อนข้างแน่นเนี่ยแสดงว่าไม้ค่อนข้างปรับตัวได้ดีนะครับ โอเค คือเวลาผมเลี้ยงที่สวนจะจะใช้กระถางใหญ่กว่าต้นหน่อยนะครับ คือ ผมเลี้ยงเทรนแดดนะครับแสงค่อนข้างเยอะทีนี้ถ้า ถ้าใบเขาพอดีกระถางมากเนี่ยคือเวลาโดนแดดจะร้อนมากนะครับ ลดปัญหาความร้อนนิดนึง โอเค รากมาเร็วมากนะครับ โอเค เนี่ยใบใบที่เขาทิ้ง ช่วงรอรากเนี่ยมันจะน้อยนะครับ คือรากรากค่อนข้างสวยรากเดินดีนะครับ โอเคสวยงาม คือ Ice and Fire เนี่ยเท่าที่ผม เท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยอาการ งอแงเขาไม่ค่อยมีนะครับดังนั้นถ้าถ้าท่านใดเลี้ยงแล้วมีปัญหาเนี่ยคือหลักๆมันน่าจะมาจากความชื้นซะมากกว่าครับแล้วก็รากถ้าท่านเร่งรากช้ามันก็จะมีปัญหานะครับใบจะร่วงง่ายนะครับเหมือนกุหลาบหินทั่วไปแหละครับ ถ้าถามผมถ้าดูจากอาการ ที่รากแตกออกมาแบบนี้ ไม่ค่อยน่าไม่น่าจะเป็นไม้ยากครับอันนี้ เพราะถ้าเป็นไม้ยากต้องอย่างเคนเต้ครับรากรากจะเดินค่อนข้างช้า นะครับ คืออย่างหลายๆท่านที่เลี้ยงไม้อย่างเลี้ยงกุหลาบหินเนี่ยเราก็ เจอเจอปัญหา ไม้รากไม่ค่อยออกมานะครับถ้าถ้าไม่ได้มีปัญหาพวกเชื้อรานะครับ คืออยากให้ลองเปลี่ยนกลุ่มประเภทของไม้นิดนึงคือไม้บางชนิดคือกุหลาบหินเนี่ย เขาเป็นกุหลาบหินเหมือนกันก็จริงแต่ว่าความยากง่ายในการดูแลเขาไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าถ้าตัวไหนที่เราดูแล้วมันยากจนเกินไปเนี่ยเราลองเปลี่ยนประเภทของไม้นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราถ้าเราเลี้ยงไม้ที่มันเลี้ยงยาก ตลอดเลยเนี่ย แรกๆเลยถ้าเรายังไม่คุ้นกับเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างบั่นทอนกำลังใจนะครับยังไงคือหาไม้ที่มันมันดูแลง่ายกว่านี้สักนิดนึงนะครับแล้วค่อยๆขยับไปดูแลไม้ที่ยากขึ้นนะครับ โอเค สวยนะครับ คือไม้บางชนิดต้องเรียนตามตรงว่าค่อนข้างเลี้ยงยากในเมืองไทยนะครับไม่ใช่ว่าเลี้ยงไม่ได้แต่แต่ต้องใช้การดูแลค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยอยากจะ อยากจะให้สมาชิกหลายๆท่านที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับลองขยับ ไม้ลงมาเป็นไม้ที่ดูแลง่ายขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยคือให้เราให้เราเริ่มคุ้นเคยกับวิธีการเลี้ยงก่อนนะครับแล้วค่อยขยับ ไปเลี้ยงไม้ที่ยากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเรายังดูแลอาการไม้หรือดูมองอาการไม้ไม่ออกเนี่ยมันจะเป็นปัญหาในการเลี้ยงค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค คือผมก็เริ่มเลี้ยงจากไม้ง่ายๆนี่แหละครับแล้วก็ค่อยๆขยับศึกษามาเรื่อยๆนะครับ ตายก็เยอะครับ ตัวไหนเราเลี้ยง มันเลี้ยงยากมากเราก็อย่าไปฝืนนะครับขยับค่อยๆขยับ เราเลี้ยงจากง่ายก่อนครับพอเราเริ่มชำนาญเริ่มคุ้นเคยกับวิธีการดูแลเราก็ค่อยกลับมาเลี้ยงก็ได้นะครับ โอเค Ice and Fire เดี๋ยวผมคงวางไว้ข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวสักพักหนึ่งให้รากเขาเริ่มรัดกระถางแล้วก็ ค่อยเทรนแดดนะครับก็คิดว่าจะแขวนสัก เหนือโต๊ะเลี้ยงหน่อยให้แสงเขาชั่วโมงแสงเขาเยอะหน่อย ส่วนใหญ่ก็จะมีราก รากค่อนข้าง ถือว่าค่อนข้างเยอะครับทั้งหมดเลย นะครับ แสดงว่าโดยรวมเขาเป็นไม้ที่ดูแลไม่ยากครับถ้าไม้เขามาแบบ สม่ำเสมอรากเยอะสม่ำเสมอนะครับ แต่ถ้าแบบอย่างบางต้นมาบ้างไม่มาบ้างเงี้ย แล้วมาทีแล้วไม่ได้เยอะอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นไม้ที่ดูแลค่อนข้างยากนิดนึงครับ โอเค คือวิธีสังเกตไม้ดูแล เขาชอบชื้นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าลองเร่งรากดูครับเร่งรากเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยพอรากมาเนี่ย จุดเดิมเนี่ยที่ฉันเลี้ยงเนี่ยท่านต้องหาขยับจุดที่ ที่อุณหภูมิ เยอะกว่าเดิมหน่อยนะครับร้อนร้อนกว่าเดิมหน่อยนะครับแล้วสักอาทิตย์หนึ่งท่านลองมาดึงดูรากครับถ้าเกิดว่ารากมันไม่ไม่มีผลกระทบคือยังเดินต่อปกตินะครับไม้ตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างทนกับสภาพอากาศนะครับแต่ถ้าไม้บางชนิดที่ท่านท่านเร่งรากเรียบร้อยแล้วท่านขยับไปเจออากาศที่มันร้อนหน่อยนะครับแล้วรากเขา ดึงออกมาเนี่ยสักสัปดาห์หนึ่งก็น่าจะเห็นผลแล้วครับท่านดึงออกมาแล้วรากเขากุดเนี่ย หรือรากที่เดินอยู่เนี่ยแห้งตายไปเลยเนี่ยอันนั้น ท่านต้องระวังนะครับไม้ชนิดนั้นเนี่ยจะดูแลค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับคือไวกับอุณหภูมิถ้าร้อนจัดไม่ดีครับอย่างนั้นถ้าท่านไม้เลี้ยงถ้าเลี้ยงไม้ประเภทนี้ไว้เยอะนะครับเอ่อให้ให้ระวังหน่อยช่วงหน้าร้อนระบายอากาศที่ดีนะครับ โอเค สวยครับ ขยับออกนิดนึง โอเค ต่อไป รากเขาเดินค่อนข้างดีครับผมต้องใช้ ช้อนปลูกแสะออกมาทุกต้นเลยรากค่อนข้างยึดแน่นมาก โอเค โอเค ตรงนี้ก็สวยครับรากมาแล้ว Ice and Fire เดี๋ยวผมคิดว่าคงจะให้ปุ๋ย คงจะให้ปุ๋ยเลยนะครับ ดูลักษณะจากไม้น่าจะให้ปุ๋ยได้เลย นะครับ โอเค ต้นหนึ่ง สวย รากดีนะครับเดินสม่ำเสมอดีนะครับ นะมีรากใหม่ตลอด อ่าละอีกต้นหนึ่งโอเค รากสวยนะครับ โอเค ช่วงหน้าฝนก็ ระวังแมลงรบกวนนิดนึงนะครับ โดยเฉพาะมด บางทีเขาหนีน้ำมาแล้วเขามาขึ้นกระถางนะครับ มดมาเพลี้ยแป้งก็มานะครับระวังหน่อย ช่วงนี้หลายๆท่านก็น่าจะ เทรนแดดกันลำบากนิดนึงนะครับแสงไม่ค่อยมีเนาะ สวยรากสวยนะครับ ต้นฟื้นค่อนข้างเร็วครับใบทิ้งไม่กี่ใบเอง โอเค เดี๋ยวลองดูว่า เทรนแดดหนักๆได้ไหมอันนี้ผมไม่เคยเลี้ยงเหมือนกันแต่เน้นดูจากสภาพ สภาพการโตของต้นเขาค่อนข้างทนอยู่ครับแต่แต่เทรนแดดได้หนักแค่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวพอต้นเริ่มฟื้นดีแล้วก็ค่อยๆขยับอาจจะลองแบ่งสักบางส่วนครับ ขยับขึ้นไปแขวนชั้นบนใต้หลังคาดูซิว่าทนไหวไหม แต่ช่วงช่วงหน้าฝนหน้าหนาวจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วครับหลักๆที่ต้องหน้าร้อนนะครับถ้าหน้าร้อนจะชัดนะครับเทรนแดดหน้าร้อนจะชัดเลยว่าไม้ทนได้แค่ไหน คือช่วงนี้ความชื้นอากาศค่อนข้างเยอะครับบางทีมองไม่ค่อยออก โอเคอันนี้ต้นเล็กหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวใส่กระถางไซส์เดียวกันแหละครับจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนรอบเดียวไปเลย โอเค ต่อไปต้นนึงครับต้นสุดท้ายต้นสุดท้ายเล็กหน่อยนะครับลากมานิดเดียวเอง เดี๋ยวใส่กระถางใหญ่ไปได้เลยนะครับ โอเค เอาละครับเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จไปสำหรับ Ice and Fire นะครับก็เป็นไม้ที่ จริงๆส่วนตัวผมมองว่าเลี้ยงไม่ค่อยยากนะครับถ้าดูจากที่ ความเร็วในการแตกของรากแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นหลังจากเร่งรากแล้วนะครับ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่เลี้ยง Ice and Fire อยู่นะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ